สวัสดีจ้าพี่น,อน,น้องมือนีผ้าพี่น้องมาเบิงลูกกระต่ายอันนี้จะเป็นลูกผสมพี่น้องผสมระหว่างพอดำผู้พนันแล้วก็เม่ไทยแม่เพิ่นจะเป็นสีปลาพอเพิ่นจะเป็นสีเทาได้สีของพออยู่สามตัวแล้วก็ได้สีของเม่ยอยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวน้อยๆพี่น้อง แล้วก็ย่งดีก็คือเพิ่นแบบมีสีดำนะ่ะเป็นลูกสอดออกมากพี่นองเพราะว่าไอของพอพอเพิินนะ่ะก็คือเพิ่นมีเลือดเลือดดำผูผ้พันผสมมานั่มลูกก็เลยออกมากเป็นสีดำนัำ่มจะเป็นสีดำของดำผูผ้พันเพิินนะพี่นองแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่นบบไดดำเบิดเพิ่นจะมีการหรือว่ามีด่างอยู่แต่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นสีดำเบิดเลย เพิ่งจะขอดหม่อว่าเนี่ยพี่น้องช่วงเย็นวันทีน่สามสิบเอ็ดสิงหาขอดตอนแรงได้ทั้งเบิด6หกโตกะเดี๋ยวถ้่ลอเบิ้งนอาวาเพิ่นจะหลดหอดเพินใหญ่โบจ้ะสำหรับคลิปนี้กับมาฝากพี่น้องแค่นี้ก่นอนค่าสวัสดีจ้ะ